สวัสดีครับผมผมอาจารย์แบงค์ โซโหเยาวชนทีมชาติปีหกหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับฉาก ทั้งสองฝั่งที่ไม่ว่าจะเล่นโต๊ะไหนก็ตามยังไงก็ไหลเหมือนกันหมดครับผม นะครับอันนี้ตำราเราหาซื้อกันได้แต่ประสบการณ์หาซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า ฉากที่ผมตั้งมามันไหลยังไงบ้าง อ่าลองดูนะครับเดี๋ยวมุมกล้องไปฝั่งนู้นครับผม ฉากลักษณะนี้นะครับเป็นฉากที่ขาวกับแดงค่อนข้างเป็นแนวขนานเดียวกัน ขาวจะไหลมาทางฝั่งซ้ายเยอะมาก อันนี้ผมปล่อยคิวให้ช้าที่สุด ดูดีๆนะครับ อ่ะมันจะเทไปซ้ายหน่อย ลองส่งคิวให้ไวขึ้นอีกหน่อย อ่ะมันจะออกซ้ายนิดนึงครับผม อ่ะลองมาดูอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ตรงกันข้ามก็จะไหลมาทางชมพูครับไหลมาทางขวา โอ้โห อันนี้เล็งไปเต็มใบ ไหลมาขวาประมาณลูกครึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากซ้ายหรือขวาทั้งสองฝั่งนี้ก็จะไหลเข้ากลางโต๊ะหรือไหลเข้าหาชมพู อ่ะทีนี้เราเล่นเกมจริงนะครับแดงลูกประมาณนี้เราต้องการแทงกินดำ เราต้องส่งคิวช้า อ่ะเหลี่ยมประมาณ เกือบเกือบครึ่งใบนะครับผมจะเล็งเผื่อหนานิดนึงเพราะว่าขาวมันจะไหลมาทางขวา แล้วก็จดให้ต่ำหน่อยออกคิวให้ช้า กินดำได้พอดีครับผม อันนี้ผมไม่ได้เล็งเหลี่ยมนะครับผมเล็งเผื่อหนาไปเยอะ แต่ขาวไหลมาทางนี้ อ่ะกินดำพอดี ลองดูอีกฝั่งครับผม เพราะช็อตบางช็อตเราจำเป็นต้องกินดำนะครับแต้มมันใกล้จะขาด อ่าอย่างนี้ เหลี่ยมประมาณ บางกว่าสามบนสี่ผมก็จะเล็งเผื่อหนานิดนึงเพื่อให้ขาวไหลไปทางซ้ายของชมพูนะครับ โอ้เหลือเชื่อนะครับผม โต๊ะสนุกเกอร์ทุกตัวนะครับ ในสองฉากที่ผมแทงเมื่อสักครู่นี้ ผมแข่งมาก็สิบกว่าปีแล้ว ส่วนใหญ่สองฉากนี้ไหลเหมือนกันหมดครับมันจะไหลเข้ากลางชมพูนะครับ อ่ะฉะนั้นถ้าเราเล็งเหลี่ยมแล้ว ออกคิวช้ายังไงก็บางกว่าแน่นอน เพราะขาวไหลเข้ากลางโต๊ะไหลมาทางชมพู อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะแทงแรงเพื่อมากินน้ำเงินหรือเหลืองเขียวช็อก เราไม่ต้องเผื่อนะครับเดี๋ยวผมลองแทงให้ดูครับ อันนี้คือผมเล็งเหลี่ยมเลยนะครับไม่ได้เผื่อ ถ้าเราออก speed คิวอย่างนี้ โต๊ะมันไหลไม่ทันครับผม อันนี้ออกคิวสบายไม่ต้องเผื่อนะครับ ลองนำไปซ้อมดูครับผมเวลาเจอช็อตที่ต้องการกินดำจริงๆในกรณีที่แต้มมันจะขาดไปแล้ว หรือต้องการกินสีใหญ่เพื่อให้ได้กาสองกานะครับ ดำก็เป็นคะแนนที่มากที่สุด ขอบคุณครับผม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ประสบการณ์หาซื้อกันไม่ได้ครับผม สวัสดีครับ